ก่อนผ่อนประกันภัยรถยนต์ฟังเงื่อนไขข้อที่ 3 นี้ให้จบกันก่อนนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้การผ่อนชำระเนี่ยเป็นที่นิยมกันมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะผ่อนผ่านบัตรเครดิตหรือผ่อนเงินสดนะคะ ดอกเบี้ย 0% นานสูงสุด 10 งวดกันเลยทีเดียว แต่ว่าก่อนการตัดสินใจเราต้องถามก่อนนะคะว่าของเราเนี่ยอยู่ในเงื่อนไขไหนนะคะ ซึ่งมีทั้งหมด 3 เงื่อนไข เงื่อนไขที่ 1 คือทำสัญญาจ่ายเบี้ยงวดแรกคุ้มครองทันทีนะคะ เสมือนเราจ่ายเงินสดเลย ได้กรมธรรม์ฉบับจริงด้วยนะคะ ส่วนเงื่อนไขที่ 2ทำสัญญาจ่ายเบี้ยงวดแรก คุ้มครองทันที เหมือนจ่ายเงินสดเช่นกันค่ะ แต่ว่าได้เป็นสำเนามาก่อน แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ พอเราชำระเรียบร้อยครบแล้วนะคะ บริษัทก็จะส่งกรมธรรม์ฉบับจริงมาให้ แต่ถ้าเพื่อนๆยังไม่ได้รับก็ติดตามสอบถามไปที่บริษัทประกันหรือนายหน้าที่ดูแลเราอยู่นะคะ เพื่อให้เขาจะส่งกรมธรรม์ตัวจริงมาให้เรานะคะ ส่วนเงื่อนไขที่ 3 ที่เป็นประเด็นกันอยู่นะคะ ก็คือบริษัทบอกว่าคุณต้องจ่ายให้ครบก่อนนะคะ ถึงจะทำการเบิกเคลมได้อย่างเช่นนกเลือกชำระแบบ 6 งวดใช่ไหมคะ ก็งวดที่ 2 แล้วเกิดเหตุ เกิดอุบัติเหตุใช่ไหมคะ ก็ต้องมีการเคลม บริษัทประกันจะบอกว่าคุณต้องจ่ายอีก 4 งวดที่เหลือก่อน ถึงจะทำการเบิกเคลมในครั้งนั้นได้นะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ย คนซื้อประกันส่วนมากก็ไม่รู้นะคะ แล้วก็คนขายก็ไม่ค่อยได้บอกนะคะ เพราะถือว่าคนซื้อก็ไม่ได้ถามนะคะ ตรงนี้ก็ต้องสอบถามก่อนนะคะว่า เราเนี่ยอยู่ในเงื่อนไขไหน หรือบางคนที่ซื้อเองผ่านออนไลน์นะคะ ก็ให้สอบถามด้วยตรงเงื่อนไขนี้นะคะสำคัญนะคะเพื่อนๆ ก็เป็นอีกหนึ่งการตัดสินใจนะคะ ที่ว่าเราจะเลือกกับโบรกเกอร์ไหนนะคะ ตรงนี้เนี่ยจะขึ้นอยู่กับโบรกเกอร์ด้วยนะคะ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับบริษัทประกันอย่างเดียวนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าบริษัทประกันเนี่ยเขาดีลกับโบรกเกอร์ไว้ว่ายังไงนะคะ ก็ขับขี่ปลอดภัยมีประกันไว้อุ่นใจกว่าค่ะ